ถ้าพี่แบบไวกว่านี้มันน่าจะดีกว่านี้ แล้วเวลาพี่ไลฟ์ไม่ได้มี production พี่ใช้กล้องโทรศัพท์อยู่เลย แล้วก็นั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านหน้าตู้เย็นตัวเอง ลูกเต้าเดินสามีเดินพี่เลี้ยงเปิดหยิบน้ำแบบ พอเข้ามาปุ๊บมันมันเกินกว่าที่เราคาดคิด ตอนแรกเราเปิดตัวว่า OABS Soap เพราะเราทำแต่สบู่ ตอนนี้เรามีสกินแคร์มาได้ ห้า ปีแล้วค่ะ แล้วก็ตัวของโอบเนี่ย ตอนแรกเรามี เอส เค ยู เดียว ค่อยๆออกมาทีสอง เอส เค ยู แปด ปีเรามี เจ็ด เอส เค ยู แล้ว แต่ว่าปีหน้าเนี่ย ซึ่งจะเป็นปีที่ครบรอบ แปด ปีเนี่ย เดี๋ยวจะแบบ เอ็น พี ดี คือ New Product เราจะออกมาเกือบทุกเดือนเลยค่ะ พี่ไม่ได้มาเล่นๆน่ะ พี่ไม่ได้ทำแบรนด์ขึ้นมาแบบปี สอง ปีได้เงินแล้วพี่ไป พี่ทำมาอย่างยาวนาน แล้วพี่อยากให้แบรนด์พี่อยู่ต่อไปอย่างยาวนาน ดังนั้นน่ะคุณภาพสำคัญ พี่ไม่อยากให้คนซื้อเพราะว่าชอบพี่โอปออ่ะรู้จักหน้าอยากช่วยอุดหนุน พี่อยากให้คนซื้อเพราะว่าของมันดี ถ้าพี่แบบไวกว่านี้มันน่าจะดีกว่านี้ ที่พูดแบบนี้เพราะพี่รู้สึกว่าพอเข้ามาปุ๊บมันมันเกินกว่าที่เราคาดคิดจริงๆ ซึ่งตอนเราเข้ามาเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เรารู้สึกว่าหนึ่งเราต้านทานกระแสความแรงของ TikTok ไม่ได้แล้วจริงๆ ทุกคนอยู่ใน TikTok สอง พฤติกรรมผู้บริโภคคือเขาช้อปปิ้งออนไลน์จนเป็นนิสัยแล้วอะพี่รู้สึกว่าพี่ต้องเข้ามาใน TikTok Shop พี่ลองใช้ TikTok จริงด้วยฟีเจอร์ในการซื้อง่ายมาก พอพี่ได้เข้ามาเขาก็จะมีคนดูแล Account อะเนาะเขาก็จะคอย suggest ว่าทิศทางไหนที่จะทำให้คนรู้จักแบรนด์เรามากขึ้นหนึ่งไลฟ์พี่ไลฟ์ สองทำ short clip เป็นวิดีโอสั้นติดตะกร้าพี่ทำ สามหาคนมา affiliate หา creator มาช่วยละอ่ะมันก็ได้พี่ก็คือทำตามที่เขาบอก จนพี่รู้สึกว่าเออมัน growth จริงๆอะถ้าถ้ารู้จักถ้าเร็วกว่านี้เข้ามาเร็วกว่านี้มันก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่เข้า มันยังไม่ได้มีอะไรสายเกินไป เวลาพี่ไลฟ์อะค่ะ พี่สามารถ demonstrate product ได้อย่างเต็มที่ อย่างเวลาเราคุยอะหนึ่งเวลาไลฟ์มันได้ interact กับลูกค้า เขาคุยมา เขาถามเราตอบ เขาสนใจเราทำให้ดูลองใช้ให้ดูอย่างเงี้ย มันเลยทำให้แบรนด์เรา growth มาก เพราะว่าคนเริ่มเห็น มีการพูดคุยกันมันเป็น human touch นะ แล้วเวลาพี่ไลฟ์ไม่ได้มี production พี่ใช้กล้องโทรศัพท์อยู่เลย แล้วก็นั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านหน้าตู้เย็นตัวเอง ลูกเต้าเดินสามีเดินพี่เลี้ยงเปิดหยิบน้ำแบบ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน ถ้าเราทำธุรกิจเราก็ต้องตามให้ทัน หรือเราต้องไปก่อน และเราต้องเรียนรู้ผู้บริโภคเราอยู่ไหน กลุ่มเป้าหมายเราคือใคร เขาอยู่ที่ไหนกัน เราจะทำยังไงเพื่อไปให้ถึงเขาอะถ้าอยากจะปรับตัวอีกหนึ่งช่องทางที่ที่คุณสามารถปรับตัวแล้วมีคนดูแลคุณได้ลองเข้ามา TikTok Shop คุณเป็นใครก็ได้ทุกคนมีโอกาสเหมือนกัน ที่จะได้แสดงจุดยืนและความเป็นตัวตน ถ้าไม่เคยไลฟ์อยากให้ลองไลฟ์พอโลกมันเปลี่ยนไปมันเป็นออนไลน์จริงๆแล้วอะเราก็ต้องทุ่มมาทางออนไลน์ ถ้าถามว่า growth ในฝั่งที่เราทำกับทาง TikTok อะ growth มากกว่าที่เราคาดคิดไว้ คือหนึ่งนอกจากเรื่องเซลล์ยอดขายแล้วอะมันคือคนรู้จักแบรนด์มากขึ้น บางทีบางคนเขาจะยังรู้สึกว่าใน TikTok มีแต่เด็กเล่นหรือเปล่า อายุ สามสิบ ขึ้นไปเขาเล่น TikTok เหรอก็อยากจะบอกว่าตอนปอไลฟ์เนี่ย เจอตั้งแต่แบบ เด็กจิ๋วหลิวไปจนแบบ พี่อายุ หกสิบห้า แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนกดใช้คูปองเป็นซื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้ explore เจอลูกค้าใหม่ๆ แล้วด้วยฟังก์ชันของทาง TikTok Shop เขาจะที่ปอชอบมากคือการเช็ค Data หลังบ้านสะใจมากเลยนะ คือมันไม่ต้องพึ่งใครแล้วว่านี่เราดึง Data ดูเองได้ ลูกค้าเราเป็นใครซื้ออะไรเอ่อ bucket size ยังไง มันทำให้เราไปพัฒนาการขาย หรือพัฒนาการไลฟ์ของเราได้ต่อด้วยอะค่ะ จริงๆ ติดตามโอบนะคะ Product โอบถ้าเคยเห็นเดินห้างหรือเจออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อาจจะไม่เจอแล้ว เพราะว่าปอปรับมาเป็นออนไลน์ เข้า TikTok Shop เรา search คำว่า OABS โอบนะคะ โอบ Official สามารถกดซื้อได้เลย หรือว่ากดกระดิ่งไว้เวลาไลฟ์มันก็จะมีโปรโมชั่นมีคูปอง หรือเรามี Affiliate ก็คือรับพันธมิตรติดตะกร้าอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางของ TikTok ที่น่ารักนะ คือถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณชอบคุณทำคลิป หรือคุณไลฟ์อย่างถ้าคุณขายให้โอบอะ คุณได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย อย่างปออันเนี้ยเซตเนี้ยปอ ห้าร้อยเก้าสิบ คุณขายได้คุณก็ได้ไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อยู่บ้านได้เงิน ทำไมอ่ะ ทำไมไม่อ่ะ